วิธีการใช้ App M-DRIVE ให้คุ้มค่า กับโปรแกรม M-CARE ดูแลกันยาวๆ วันนี้กิฟจะมาบอกเคล็ดลับในการสะสมแต้ม M-CARE เพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณลูกค้า เมื่อลูกค้าดาวน์โหลด App M-DRIVE และเข้าเช็คระยะต่อเนื่อง 5 ครั้ง ลูกค้าจะถูกอัปเกรดเป็นระดับ Silver ทันที เมื่อลูกค้าเข้าเช็คระยะ 9 ครั้ง ลูกค้าจะได้อัปเกรดจาก Silver เป็น Gold ทันที พิเศษสุดเมื่อลูกค้าเข้าเช็คระยะ 15 ครั้งขึ้นไป ลูกค้าจะได้เลื่อนจากระดับ Gold เป็นระดับ Platinum Plus ทันที สิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อลูกค้านำรถเข้ารับบริการ และมีค่าใช้จ่ายทุกๆ 500 บาท ลูกค้าจะได้รับเป็น voucher กลับเข้าไปใน App M-DRIVE เพื่อเป็นส่วนลดในการเข้ารับบริการครั้งถัดไปค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด App M-DRIVE ลูกค้าสามารถเข้าไปดูการลงทะเบียนได้ในช่อง YouTube ของมิตซูประเทศไทยได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-582-2801 ที่มิตซูเอเวอร์ปากเกร็ดค่ะ